แม่ดีเจแมนร่ำไห้ ตะโกนคำนี้ผ่านลูกกรงบอกลูกชาย หัวอกคนเป็นแม่เข้าใจเลย เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอมรกุศล ทนายความดีเจแมนและใบเตยเปิดเผยว่า ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งหกคน ขั้นตอนหลังจากนี้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ศาลอาญามีรายงานว่า นายชันวิทย์ทวีสินหรือลุกส์น้องชายและผู้จัดการของใบเตย ได้เตรียมยื่นเงินสด ห้า ล้านบาท พร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เพื่อขอประกันตัว ขณะที่นางพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่ และเป็นแม่ของดีเจแมน เบื้องต้นจะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยใช้เงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เช่นเดียวกัน โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลาง ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่า พิมพ์แขกุญชรณอยุธยาคุณแม่ของดีเจแมน ได้ปล่อยโฮหลังจากศาลตัดสินคดี พร้อมตะโกนผ่านลูกกรงบอกลูกชายว่า พระคุ้มครองนะลูกนะ